พระพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้ว่า ปฏิกัจเจวะตัง กะยิรานัง ทัญญา หิตัปมัตตโน ซึ่งแปลว่า รู้ว่าการใดเป็นประโยชน์แก่ตน พึงรีบทำกรรมนั้นทีเดียว หรือกิจการนั้นทีเดียว การกระทำที่เป็นประโยชน์แก่ตัวเอง แต่ไม่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมสิ่งนั้นก็เป็นการกระทำที่ไม่ดี สิ่งใดที่ทำประโยชน์แก่ ส่วนรวมอย่างเดียวตัวเองก็ไม่มีประโยชน์ สิ่งนั้นก็ไม่ควรทำ พุทธเจ้าท่านตรัสไว้ว่าต้องทำประโยชน์หรือเป็นประโยชน์ทั้งสองอย่าง คือส่วนรวมด้วยแก่ตนด้วย เมื่อรู้ว่ากรรมนั้นหรือการกระทำนั้นมีประโยชน์ ให้เรารีบทำกรรมนั้นได้ขวนขวายในการที่เราทำ คือเราคิดอะไรแล้ว เมื่อคิดแล้วต้องรีบทำ คิดแล้วต้องมีความตั้งใจ ตั้งใจมีความเพียร มีความพยายาม มีความมานะอดทน จึงจะประสบความสำเร็จ ชีวิตเราจะมีความสำเร็จได้ ต้องมีกรรมดี หรือมีปุเพกตปุญญาตา กรรมเก่าสนับสนุนให้เราประสบความสำเร็จ คนที่ทำแล้วไม่เจริญ หรือทำแล้วไม่มีความก้าวหน้าก็เพราะทำไม่ถูกที่ ทำไม่ถูกต้อง ทำไม่ถูกกาลเวลา เหตุนั้นก่อนจะทำอะไรก็ตาม ต้องมีการพิจารณาให้ถ่องแท้ ว่ามีประโยชน์ ถ้ารู้ว่ามีประโยชน์รีบทำ หรือแม้แต่กรรมไม่ดีที่เราทำไปแล้ว ถ้าคิดว่าเดือดร้อนแก่ตนเอง เดือดร้อนแก่คนอื่น เราก็ควรที่จะต้องข้ามกรรมนั้น ข้ามการกระทำตรงนั้น ข้ามความคิดตรงนั้นไปให้ได้ ชีวิตเราสามารถจะเลือกสิ่งที่ดีให้กับตนเองได้ เจริญพร